สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ ในคลิปนี้นัทก็มีโมเดลเรือรบญี่ปุ่นมารีวิวแล้วครับ ลำนี้มีชื่อว่า Taiho เป็นงานจากทามิยาในขนาดหนึ่งต่อเจ็ดร้อย ซึ่งรายละเอียดก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ราคานี่เพิ่มอีกหน่อยไปหาฟูจิมิมาเล่นน่าจะเข้าท่ากว่าเยอะครับ ลำนี้นับไปเจอมาในงานโมเดลรถ แต่มีร้านหนึ่งเขาติดโมเดลเรือมาด้วยและเลยจัดมาด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยครับ สภาพเรือก็มาครึ่งลำ แบบนี้จะเรียกว่า waterline คือพอดีแนวน้ำ ส่วนที่จมน้ำทามิยาไม่ได้ให้มาครับ พอประกอบแล้ว โดยรวมลำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ต่อไม่ยาก มายากสุดก็ตอนบังพ่นสีเส้นกลางรันเวย์นี่แหละ Taiho นี่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของนัท แล้ว Taiho มีประวัติศาสตร์อะไรน่าสนใจ ทำไมนัทถึงเลือกต่อเป็นลำแรก มาครับ นัทจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่ญี่ปุ่นได้สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกคือเรือโฮโชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง และได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทางญี่ปุ่นจึงได้สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินหลายลำ เช่น อากากิ คากะ ริโจ ซอริยุ และฮิริยุ เพื่อเสริมทัพกองเรือจักรพรรดิ จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ทางจักรวรรดิญี่ปุ่นได้เริ่มสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่มาเสริมทัพอีกสองลำ คือเรือโชโกคุ และซุยกาคุ และอีกสองปีต่อมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทางจักรวรรดิญี่ปุ่นก็อยากได้เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่อีกแล้ว โดยตั้งเป้าไว้ที่จะสร้างเรือขนาด สามหมื่น ตัน คือมันจะใหญ่กว่าเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นโชกาคุที่ได้สร้างมาก่อนหน้านี้เล็กน้อย จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ได้เริ่มต่อเรือที่เมืองโกเบะ โดยบริษัทคาวาซากิอินดัสทรีจะมารับผิดชอบงานนี้ จากข้อมูลในมิยาได้บอกไว้ว่า ตอนแรกที่สร้างเรือลำนี้มีชื่อเวสเซล ต่อมาได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Taiho ซึ่งหมายถึงนกฟีนิกซ์ จากข้อมูลอีกแหล่งได้บอกว่า ทางญี่ปุ่นได้ใช้พิมพ์เขียวเรือเวสเซล จากราชนาวีอังกฤษมาสร้าง แต่ว่าอังกฤษเองก็ไม่ได้สร้างเรือคลาสนี้ขึ้นมาครับ แต่ข้อมูลที่สามได้บอกไว้ว่า ทางญี่ปุ่นได้ดัดแปลงแบบเรือเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Illustrious ของอังกฤษมาสร้าง นัทก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าข้อมูลอ้างอิงอันไหนเป็นเรื่องจริง เอาเป็นว่าเรามีสามสมมติฐาน ส่วนเรื่องเรือทำไมต้องเป็นอังกฤษ ก็เพราะว่าอังกฤษขึ้นชื่อเรื่องออกแบบเรือรบได้สวยงาม ไทยเรายังซื้อลิขสิทธิ์แบบแปลนเรือรบมาจากอังกฤษ เราซื้อแบบเรือชั้น River ซึ่งเป็นเรือตรวจการไกลฝั่ง หรือ Offshore Patrol Vessel หรือเรียกสั้นๆว่า โอ พี วี ซื้อแบบมาแล้วก็ต่อเองที่อู่เรือสัตหีบนี่เอง โดยมีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับประเทศไทย นั่นคือเรือหลวงกระบี่ พอสร้างเสร็จก็ต้องทดสอบเรือ พอผ่านเกณฑ์แล้วก็เอาเรือทะเล กระแทกคลื่นหนักๆข้ามมหาสมุทรไปถึงอ่าวซิดนีย์เลยละครับ เขาไปสวนสนามกองเรือ ร่วมกับกองเรือนานาชาติที่นั่นครับ จากนั้นเราก็สร้างเรือ โอ พี วี นี้อีกลำ คือเรือประจวบคีรีขันธ์ ถ้าอยากฟังเรื่องนี้ รบกวนคอมเมนต์บอกกัน น่าจะหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังครับ กลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า ทั้งที่ Taiho เป็นเรือขนาดระวางเพียงแค่ สามหมื่น ตัน แต่จักรวรรดิญี่ปุ่นได้ใช้เวลากว่า สอง ปีในการเตรียมสร้างเรือ มีการติดตั้งเกราะหนา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลรอบลำเรือ เพื่อป้องกันกระสุนปืนใหญ่ รวมถึงดาดฟ้าเรือที่มีการติดตั้งเกราะหนา เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งญี่ปุ่นไม่เคยติดตั้งมาก่อน เพราะก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นคิดว่าทะเลแปซิฟิกมันกว้าง ยากที่จะใช้ปืนใหญ่ยิงมาจากเกาะต่างๆได้ ต่างจากแถบยุโรป เกราะบนดาดฟ้าคงไม่จำเป็น และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกราะส่วนดาดฟ้าเรือนี่ติดตั้งยากมาก เพราะมันต้องคำนวณถึงความสมดุลของเรือ และประสิทธิภาพในการ take off landing ของเครื่องบินด้วย โดยเกราะนี้ญี่ปุ่นเคลมว่ามันสามารถทนแรงระเบิดได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมเลยละครับ ส่วนพื้นรันเวย์ที่เคยใช้ไม้ก็เปลี่ยนเป็นยางลาเท็กซ์แบบเรือปัจจุบันเลย นี่เรากำลังพูดถึงเรือเมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้ว ถือว่าญี่ปุ่นได้ทุ่มเทและตั้งใจสร้าง Taiho ขึ้นมาจริงๆ นอกจากนั้น Taiho ยังมีการติดตั้งเฮอริเคนโวเข้าไปอีกด้วย ตอนนั้นเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งอเมริกาก็ยังไม่มีในส่วนนี้ครับ มาสร้างก็เอาช่วงสงครามแล้ว แต่ญี่ปุ่นสร้าง Taiho ก่อนประกาศสงครามกับอเมริกา เจ้าเฮอริเคนโวคือส่วนนี้ครับ มันจะช่วยป้องกันน้ำทะเลที่จะเข้ามาบนดาดฟ้าเรือ คือเรือบรรทุกเครื่องบินยุคแรก มันจะดูเป็นเรือรบที่แบกรันเวย์ไว้ข้างบนแบบนั้นครับ เปิดให้เห็นโครงสร้าง เห็นเสารันเวย์แบบดิบๆ ไม่ใช่เขาอยากโชว์นะครับ แต่เพื่อเอาพื้นที่ว่างไว้ติดตั้งปืนต่อสู้อากาศยานและเครื่องมือต่างๆ แต่ปัญหาก็คือน้ำทะเลที่กระเซ็นเข้าไป แล้วบางจุดที่เป็นซอกเล็กซอกน้อย มันทำความสะอาดไม่ได้ นานวันเข้าก็ผุกร่อนเสียหายกันพอดี เมื่อเรือปะทะคลื่นลูกใหญ่ๆ คลื่นอาจจะซัดมาถึงหัวเรือส่วนใต้รันเวย์ ทำให้ปลายรันเวย์หักแบบเนี้ย ตัวนี้เลยเข้ามาช่วยป้องกันคลื่นทะเลนั่นเอง ขนาดของ Taiho ก็ใหญ่พอควร ตัวเรือมีความยาวแนวน้ำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตร ความกว้าง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เมตร กินน้ำลึก เก้าจุดหก เมตร คิดง่ายๆ ตัวเรือกินน้ำลึกพอๆความสูงของตึกสามชั้นเลยละครับ ส่วนพื้นรันเวย์ดาดฟ้าบินยาวที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า เมตร และกว้าง สามสิบ เมตร โดยระยะรันเวย์สำหรับ take off คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วนี่มันคือระยะ take off ของเครื่องบินยุคนั้นเป๊ะๆเลยนะครับ แปลว่านักบินห้ามพลาดเด็ดขาด ไม่งั้นจะได้ลงไปว่ายน้ำทะเลแบบพี่คนนี้ อืม นั่นมัน เอฟ สามสิบห้า ของอังกฤษครับ เครื่องบินที่ยังพัฒนาไม่จบ รีบร้อนซื้อก็แง่ ดีนะที่นักบินปลอดภัย อืม กลับมาที่ดาดฟ้าบินของ Taiho กันต่อ ทีนี้หลายคนอาจจะงงว่า อ้าว ไหนบอกว่าดาดฟ้าบินของ Taiho มันยาว สองร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร แล้วไงรันเวย์มันเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรล่ะ คืองี้ครับ เวลาปฏิบัติการ เครื่องบินจะต้องถูกขนส่งจากโรงเก็บเครื่องบินด้านล่าง มาไว้บนดาดฟ้าบิน แล้วจะต้องวอร์มเครื่องให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสม พร้อมกับการใช้งาน เครื่องบินเหล่านี้ก็จะจอดอยู่แนวด้านหลังของดาดฟ้าบิน เมื่อด้านหลังเป็นที่เตรียมการไปแล้วกว่า ร้อย เมตร รันเวย์ด้านหน้าจะเหลือแค่นั้นครับ ดังนั้นเรือจึงต้องแล่นด้วยความเร็วสูงสุด Taiho ก็ราวๆเกือบ หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้อากาศที่ปะทะช่วยสร้างแรงยกให้กับเครื่องบิน พูดให้เข้าใจง่ายๆคือ ให้เรือช่วยส่งเครื่องบินตอนขึ้นนั่นแหละครับ ส่วนความเร็วระดับนี้กับเรือยุค แปดสิบ กว่าปีที่แล้ว ก็ถือว่าเร็วเอาเรื่องเลยละครับ เรดาร์ของ Taiho ครอบคลุมระยะไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เสริมเขี้ยวเล็บหากถูกเครื่องบินของข้าศึกคุกคาม ด้วยปืนต่อสู้อากาศยานขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร จำนวน หก ป้อมปืน แล้วป้อมปืนก็เป็นแบบไฟฟ้าผสมไฮดรอลิก เหมือนเรือยุคปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็มีปืนต่อสู้อากาศยานขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว่าอีก ห้าสิบเอ็ด กระบอก พวกนี้เอาไว้ยิงข้าศึกระยะใกล้ ส่วนลิฟต์ที่ใช้ยกเครื่องบินมาบนดาดฟ้าบินก็มี สอง ตัว ส่วนโรงเก็บเครื่องบินของ Taiho ก็ทำด้วยเหล็กหนาถึง ยี่สิบ มิลลิเมตร เพื่อป้องกันอาวุธต่างๆของข้าศึก โดยตอนแรกที่ออกแบบไว้ โรงเก็บเครื่องบินจะบรรจุเครื่องบินได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลำ และจะเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ทั้งหมด โดยจะมีเครื่องบินขับไล่ เอ เจ็ด เอ็ม และเครื่องบินทิ้งระเบิด บี เจ็ด เอ สอง และเครื่องบินลาดตระเวน ซี หก เอ็น หนึ่ง ข้อดีของเครื่องบินรุ่นใหม่คือ ตัวใหญ่กว่าเดิมและพับปีกได้ด้วย ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ มองแล้ว Taiho ช่างเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบจริงๆ แต่เชื่อเถอะ nobody perfect ในดีมีเสียเสมอ เมื่อแข็งแกร่งก็ต้องแลกกับน้ำหนัก ผลคือเมื่อน้ำหนักมากขนาดนี้ท้องเรือก็จมไปเยอะ ปล่องลิฟต์ยกเครื่องบินเลยต้องอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ส่วนใต้ปล่องลิฟต์นั่นก็จะเป็นถังเก็บน้ำมันเบนซินสำหรับเครื่องบิน และถังนี้ก็ถูกเชื่อมติดกับโครงสร้างเรือเลย เหมือนกับเรือบรรทุกเครื่องบินทุกลำก่อนหน้า เมื่อคาวาซากิได้ต่อเรือจนแล้วเสร็จและผ่านการทดสอบของกองทัพ Taiho ก็ได้เข้าประจำการเพื่อรับใช้จักรวรรดิในวันที่ เจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วเรือบรรทุกเครื่องบินต้องทำงานร่วมกับเครื่องบินใช่ไหมครับ เมื่อเรือรุ่นใหม่เสร็จแล้ว แล้วเครื่องบินรุ่นใหม่ล่ะ มองไปยังไม่เสร็จสักรุ่น ด้วยความจำเป็นเร่งด่วน Taiho เลยต้องบรรทุกเครื่องบินรุ่นเก่าไปก่อน อันนี้ เอ หก เอ็ม ศูนย์ ที่เรารู้จักกันดี เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิด บี โฟร์ วาย ซูเซ และเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดจิโอ เครื่องบินรุ่นเก่าก็ดีนะ แต่มันพับปีกไม่ได้ ส่วนรุ่นที่พับปีกได้ก็พับปลายปีกได้นิดเดียว จากที่ออกแบบไว้ให้บรรจุได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลำ เลยใส่จริงๆได้แค่ หกสิบห้า ลำเท่านั้นเอง แต่เรือโชคุที่เล็กกว่ากลับบรรจุเครื่องบินได้ถึง เจ็ดสิบสอง ลำเนี่ย ลางไม่ดีมาแล้วไง Taiho ของผม พอเข้าประจำการได้ไม่นาน Taiho ก็ถูกส่งไปเข้าร่วมกองเรือที่สิงคโปร์ และ Taiho ก็เสียเครื่องบินรบจากอุบัติเหตุไปถึง เก้า ลำ จากเครื่องบิน หกสิบห้า ลำที่ขนมา ตอนนี้เหลือจริงๆแค่ ห้าสิบหก ลำ กำจริงๆ จากนั้นก็มีคำสั่งให้ Taiho ร่วมเข้าปฏิบัติการกับเรือบรรทุกเครื่องบินโชคาคุและซุยคาคุ เพื่อโจมตีกองกำลังขนส่งของอเมริกา ขณะนั้นผู้บัญชาการกองเรือคือพลเรือโทจิซาบุโรโอซาวะได้เปลี่ยนมาใช้ Taiho เป็นเรือธงแทนเรือโชคาคุ นั่นนับเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของ Taiho ในช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในขณะที่กองเรือญี่ปุ่นได้จังหวะที่เหมาะสมสำหรับปฏิบัติการทำลายกองกำลังขนส่งของอเมริกา ในแผนการคือต้องส่งเครื่องบินซีโร่ สิบหก ลำ เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดซุยเซะ สิบเจ็ด ลำ และเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดจิว เก้า ลำ ขึ้นสู่ท้องฟ้า ตอนส่งเครื่องบินนี่เองที่จะเป็นจุดอ่อนของเรือบรรทุกเครื่องบิน เนื่องจากเรือต้องแล่นไปตรงๆ ซึ่งโดยปกติแล้วเรือรบทุกลำต้องแล่นแบบซิกแซกเพื่อเลี่ยงหลบการโจมตีจากเรือดำน้ำ พอแล่นตรงๆแบบนี้ก็เปิดโอกาสให้ข้าศึกโจมตีได้ง่ายขึ้น และฝันร้ายที่ทุกคนกังวลก็เป็นจริง เพราะมีเรือดำน้ำ ยู เอส เอส อัลบาคอร์ ที่ได้ค้นพบเรือ Taiho ตั้งแต่เช้า และแอบซุ่มติดตามมาอย่างใจเย็น คือฝ่ายอเมริกาค้นพบกองเรือญี่ปุ่นตั้งนานแล้ว แต่ฝ่ายญี่ปุ่นยังไม่รู้ตัวว่ามีหมาป่าซุ่มติดตามรอสังหารเหยื่อ อัลบาคอร์รอแค่โอกาส เพราะเรือดำน้ำจะโจมตีได้เพียงครั้งเดียว เพราะเมื่อยิงตอร์ปิโดไปแล้วก็เท่ากับเปิดเผยตัวเอง จากนั้นเหล่าเรือพิฆาตที่คุ้มกันกองเรือก็จะเข้ามาที่ระเบิดน้ำลึกเพื่อทำลายเรือดำน้ำทันที ดังนั้นอัลบาคอร์ต้องใจเย็นและห้ามพลาด และเมื่อโอกาสมาถึง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที อัลบาคอร์ก็เปิดการโจมตี โดยปล่อยตอร์ปิโดไปถึงหกลูก และก็หนีสิครับรออะไร หกลูกนี้มีสี่ลูกที่พลาดเป้า เหลือเพียงสองลูกที่พุ่งตรงมายัง Taiho ขณะนั้นนักบินเครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดมีนามว่าซาคิโอ โคมัตสึ ผู้ที่เพิ่ง take off ขึ้นไป และกำลังวนเครื่องบินกลับเพื่อเข้าสู่สมรภูมิรบ เขาได้มองเห็นฟองอากาศจากตอร์ปิโดที่กำลังพุ่งเข้าใส่ตัวเรือ ระยะเพียงเท่านั้น Taiho เลี้ยวหลบไม่ทันแน่ๆ เขาตัดสินใจยังไงรู้ไหมครับ แน่นอนว่าเลือดซามูไรอย่างโคมัตสึเพื่อชาติแลกกับชีวิต เขายินดีแลกครับ โคมัตสึได้ขับเครื่องบินพุ่งชนตอร์ปิโด หรือกามิกาเซ่ใส่ตอร์ปิโดนั่นนะครับ ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องประเทศชาติ แต่ตอร์ปิโดอีกลูกก็ยังเป็นปัญหา Taiho หลบไม่ทันแล้ว แล้วตอร์ปิโดก็พุ่งชนอย่างจังที่ข้างลำเรือ ในตำแหน่งใกล้กับลิฟต์ขนส่งเครื่องบินด้านหัวเรือ แรงสะเทือนของการระเบิด ส่งผลให้ลิฟต์ติดขัดยกเครื่องบินไม่ได้ ตัวเรือก็มีรอยฉีกขาดน้ำทะเลก็เริ่มทะลักเข้ามา ตอนนั้นญี่ปุ่นพยายามแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านี้ คือนำชุดโต๊ะและเก้าอี้จากห้องนายทหารมาค้ำยันลิฟต์ ซึ่งอันนี้นัทพยายามจะหารูปที่พออ้างอิงได้ แต่ก็ไม่เจอเลยครับ เลยไม่รู้ว่าเขาค้ำยันกันยังไง ใครมีข้อมูลตรงนี้ช่วยเสริมนัทด้วยนะครับ ตอนนั้นลูกเรือของ Taiho รับรู้ความเสียหายจากตอร์ปิโดได้เพียงเท่านี้จึงพากันคิดว่าเรือลำนี้ช่างแข็งแกร่งซะเหลือเกิน จนตอร์ปิโดทำอะไรแทบไม่ได้เลย โดยที่ไม่รู้ความจริงว่า ตัวเรือที่ฉีกขาดจนน้ำเข้าน่ะ มันส่งผลต่อถังเก็บน้ำมันเบนซิน น้ำมันจึงรั่วไหลออกมาเคลือบผิวน้ำที่ท่วมอยู่ในท้องเรือ แล้วอย่าลืมครับว่าลิฟต์ขนส่งเครื่องบินมันอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ในโรงเก็บเครื่องบินจึงมีน้ำทะเลท่วมขังอยู่ ลูกเรือจึงคิดเพียงว่าต้องสูบน้ำออกอย่างเดียว จนเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงเศษ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ลูกเรือก็แก้ไขเรื่องลิฟต์เสร็จ จากนั้น Taiho ก็เดินหน้าเต็มกำลัง เพื่อจะปล่อยเครื่องบินออกรบอีกครั้ง เพราะต้องแล่นด้วยความเร็วเต็มที่เพื่อส่งเครื่องบินขึ้นท้องฟ้า ทำให้น้ำทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว พอเรือจมไปราวเมตรครึ่ง กัปตันก็ลดความเร็วลงเล็กน้อย เพื่อลดแรงดันน้ำที่เข้ามาในตัวเรือ ลูกเรือส่วนใหญ่ของ Taiho ไม่มีประสบการณ์ที่จะรับกับสถานการณ์แบบนี้ ทำให้ไม่มีใครคิดถึงคราบน้ำมันเบนซินที่ลอยอยู่เต็มผิวน้ำตอนนี้เลย แน่นอนว่าไอน้ำมันเบนซินก็คุ้งไปทั่วภายในเรือและตอนนี้ ทั้งที่ระบบความปลอดภัยของ Taiho มีโฟมเคลือบผิวน้ำมันเพื่อป้องกันการระเหย มีกระทั่งระบบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อป้องกันการเกิดประกายไฟ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครคิดที่จะเปิดใช้งานมัน ตอนนี้ลูกเรือยังคงมุ่งมั่นกับการสูบน้ำออกจากเรือเพียงอย่างเดียว ภายในโรงเก็บเครื่องบินอันมิดชิดหนาแน่น จึงกำลังจะกลายเป็นห้องลมแก๊สไปซะแล้ว และแล้วเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยก็รู้ถึงอันตรายจากไอน้ำมันเบนซินสักที แต่ในโรงเก็บเครื่องบิน ก็ดันมีเครื่องระบายอากาศแค่ตัวเดียวเอง เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยจึงสั่งให้เปิดประตูทั้งหมดเพื่อช่วยระบายอากาศ และมีการทุบกระจกเพื่อหวังให้ช่วยระบายไอเบนซินออกไป ตรงนี้ดูเหมือนจะดี แต่ไม่ใช่ในสถานการณ์นี้ครับ พอมีการเปิดช่องระบายเพิ่มขึ้น ออกซิเจนก็เข้าไปผสมกับไอเบนซิน จนได้ Air Fuel Ratio หรืออัตราส่วนน้ำมันต่ออากาศที่เหมาะสม จากห้องลมแก๊ส เจ้าที่ความปลอดภัยเปลี่ยนมาเป็น air bomb อย่างสมบูรณ์ ที่เหลือก็รอแค่ประกายไฟ เป็นเวลากว่า หก ชั่วโมงเศษหลังจากถูกตอร์ปิโด ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาที ก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงภายในตัวเรือ จนตัวเรือโก่งงอ และด้านหลังเรือก็ระเบิดออก ความเสียหายของ Taiho เกินกว่าจะกู้คืนได้ซะแล้ว และมีแนวโน้มว่าต้องจมแน่ๆ ขณะนั้นพลเรือโทจิซาบุโระโอซาวะต้องการที่จะจมลงไปพร้อมกับเรือ แต่นายทหารคนสนิทหลายคนช่วยกันทักท้วง และขอร้องให้ออกจากเรือลำนี้เถอะ เพราะกองเรือนี้ยังต้องการผู้นำ โอซาวะจึงยอมย้ายไปทางเรือลาดตระเวนหนักฮากุโระ และใช้เรือลาดตระเวนหนักฮากุโระเป็นเรือธงเพื่อบัญชาการแทน จากนั้นอีกเกือบสองชั่วโมงต่อมาคือเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที Taiho ก็ได้ระเบิดอย่างรุนแรงอีกครั้ง คราวนี้แรงระเบิดฉีกตัวเรือขาดสองท่อนและจมลงในที่สุด โดยฆ่าชีวิตลูกเรือไปถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นาย จากทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ในข้อมูลไม่มีบอกว่าการระเบิดครั้งที่สองเกิดจากอะไร แต่นักคิดเองว่าการระเบิดครั้งที่สองซึ่งมันรุนแรงกว่าการระเบิดครั้งแรกมาก แรงซะจนฉีกตัวเรือขาดจากกันได้ มันน่าจะมาจากความร้อนที่สะสมในท้องเรือ จนสัมภาวุธที่เก็บไว้ระเบิดตัวเอง เหตุการณ์แบบนี้เรือมุซาชิก็มีการระเบิดคล้ายคลึงกันครับ หลังจากที่มุซาชิจมลงไปไม่นาน ก็มีการระเบิดในใต้น้ำจนตัวเรือฉีกขาดไปสองท่อนเช่นกัน สรุปว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน Taiho ซึ่งเป็นเรือรุ่นใหม่ที่ทั้งแกร่งและทันสมัยที่สุดของจักรพรรดินาวี แต่กลับอยู่รับใช้จักรวรรดิได้เพียงสมรภูมิเดียว เข้าประจำการได้เพียง สาม เดือนกับอีก สิบสอง วันก็ต้องอับปางลง พร้อมกับฆ่าชีวิตลูกเรือกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นาย ความสูญเสียนี้ ไม่นับถึงจำนวนเงินและทรัพยากรมากมาย เพียงเพราะตอร์ปิโดลูกเดียว ไม่สิต้องบอกว่า เพียงเพราะการขาดประสบการณ์และการฝึกที่ดีพอของลูกเรือเท่านั้นเอง สุดท้ายอยากอธิบายว่านัทไม่ได้ชื่นชอบสงคราม นัทแค่ชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพราะมันจะสอนเราไม่ให้เดินผิดพลาด เหมือนอย่างอดีตที่ผ่านมา สงครามไม่ได้สวยงาม ลองคิดถึงแววตาลูกเรือ สองพัน กว่าคน ที่ต้องอยู่บนเรือที่รอเวลาจม มันจะน่าหดหู่ขนาดไหน สงครามไม่ได้สวยงามหรอก โลกเรากว้างพอให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้น่ะ อย่าคิดว่าไอมีอาวุธที่ยิ่งใหญ่กว่ายู เพราะอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ฝ่ายหนึ่งสร้าง มนุษย์อีกฝ่ายก็สามารถทำลายมันลงได้เช่นกัน โมเดลจำลองนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของการรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นเคยมี แล้วพี่ๆเพื่อนๆ มีโมเดลชิ้นไหนที่ประทับใจไปหามาต่อกันนะครับ โลกจำลองชิ้นเล็กที่ทรงคุณค่าต่อความรู้สึก